คือสองงานมารวมกัน
อืมครับ
คือบ้านคอนโด
ได้ได้
แล้วก็สถาปนิก
ได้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 ครับได้ครับ
เมื่องานสองงานมารวมกันก็เลยทำให้
ได้ครับผมได้ครับ
งานมันแกรนขึ้นนะ ถ้าถ้าเราสังเกตดูตั้งแต่พิธีเปิดอะไรต่างๆไป
ได้ได้ครับผมได้
แล้วจำนวนคนที่มาเดินเขาก็จะได้ ได้ทั้งสองเรื่องนะ ที่สนใจเกี่ยวกับสถาปนิกการออกแบบ หมอบ้านขอคำปรึกษาเรื่องอะไรต่างๆ แล้วหลังจากนั้นก็ไปเลือกซื้อบ้านหรือว่าไปดูบ้านดูคอนโดดูวัสดุตกแต่ง ตรงนั้นเป็นเป็นจุดเด่นของงาน
อืมครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการ organize งานก็ค่อนข้างที่จะลงตัว เพราะว่าเราได้ทีมงาน กอดกัดจากกรุงเทพเข้ามาจัด งาน organize ไม่ว่าเรื่องของ ตั้งแต่พิธีเปิดเรื่องของการแสดงบนเวที เรื่องของการจัดประกวด Miss Property เรื่องของการจัดการแสดงต่างๆแต่ละช่วงเวลา แล้วก็การ เก็บข้อมูลการประเมินผลการประมวลผู้เข้าร่วมงานตัวนี้ก็โอเค โดยภาพรวมคนก็ มาร่วมงานสักประมาณสอง สองหมื่นคน แต่น่าจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะ ถ้าถ้าดูแล้วจริงๆเราคาดหวังมากกว่านี้ประมาณสองงาน
อืมครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเราก็สองหมื่นกว่า ปีนี้มันก็แค่สองหมื่นกว่า เอ๊ะ มัน มันก็เท่ากับ เท่าเดิม แต่ด้วยสายตาผมดูเหมือนกับน้อยกว่าเดิม นะครับ
อืม
ถ้าดูเป้า ยอดยอดขาย เมื่อวานก็ให้เขาประมวล ยอดยอดขายทั้งหมด ยอดขายโดยรวม ทั้งบ้านและคอนโด จำนวนขายลดลง จำนวนเงินลดลง ตรงนี้ก็กำลัง ดูอยู่ว่าเป็นเพราะอะไร นะ ผม ยังยังบอกไม่ได้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าจุดหนึ่งที่กำลังมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่างานมันซ้อนกันสองงานที่โฟกัสจัดกับของเราจัด เพราะลูกค้าส่วนหนึ่งก็คือไปที่งานมหกรรมบ้าน และลูกค้าส่วนหนึ่งก็มางานบ้านและคอนโด ซึ่งช่วงระยะเวลาใกล้กัน เพราะฉะนั้นต้องเอายอดสองยอดมารวมกันว่า จริงๆแล้วมันเท่ากับปีที่ผ่านมาไหม แต่ผมผมมองแล้วมันน่าจะน้อยกว่านะ น่าจะเป็นปัจจัยปัจจัยตรงนี้ยังไม่รู้เพราะอะไร บ้านก็เพิ่มขึ้นจำนวนบ้าน หกสิบ บูธ เจ็ดสิบ กว่าวงการ คอนโดก็มากขึ้น แต่ทำไมยอดขายลดลง
อืมครับ
นี่นี่เป็นเรื่องที่ต้องต้องมามองกันว่า เอ๊ะ มัน จะบอกว่าเศรษฐกิจเปลี่ยนไปไม่ใช่ หรือว่า รถคันแรกทำให้เอาเงินในระบบออกไปใช้หมด ก่อนสิ้นปี พอเราจัดต้นปี เขาไม่มีตังค์พอที่จะมาซื้อเรื่องบ้านเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยเขาต้องเลือกระหว่างบ้านกับรถว่าจะเอาอะไรก่อน คนยุคก่อนก็จะเอาบ้านก่อนแต่คนยุคใหม่ไม่ใช่เอารถก่อนเพื่อเอารถไปทำงานแล้วก็หาเงินมาซื้อบ้านผมว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ
อืมครับ
ยอดยอดขายก็เลย สักห้าร้อยกว่าล้าน จากปีที่แล้วพันล้านนะ ก็เลยว่าหายไปครึ่ง หายไปครึ่งบ้านมากขึ้นคอนโดมากขึ้นแต่ยอดขายหายไปครึ่งนี่คืออะไร
อืมครับ
ต้องต้องค้นหาคำตอบ <laughs> เพราะกรรมการก็เมื่อคืนก็ประชุมก็ดึกเพื่อวิเคราะห์ตัวนี้ว่ามัน มันสาเหตุอะไร แต่ผมมองอีกตัวหนึ่งว่า เนื่องจากโครงการที่เปิดมา ไปจัด Grand Opening เอง
อืม
ดักหน้างาน คอนโดที่สี่แยกคลองหวะ ห้าสี่แท่ง จัดก่อนเราไปสักประมาณเดือนหนึ่งเปิด Grand Opening ซึ่งตรงนั้นก็จำนวนห้องก็เยอะอยู่
อืมครับ
อันที่สองวันที่ยี่สิบหก ก่อนงานนะงานเราสามสิบเอ็ด ยี่สิบหก บินู นะที่ปุณกันจัด Grand Opening ยี่สิบเจ็ด ไรเรสซิเดนต์จัด Grand Opening
อืมครับ
นี่คือจุดหนึ่งที่ดึงลูกค้าไปซื้อตามจุดที่เขาเปิด Grand Opening เพราะก่อนหน้านั้น เขาไม่จัด แล้วเราก็บอกว่าให้มาจัดในงานอย่างเช่นปีก่อนเนี่ยเราบอกพีโอนี่อยากขายนะก่อนงานพร้อมอยากขายนะก่อนงาน เขาก็มาขายกันในงานพอทุกคนมาขายกันในงานลูกค้าก็จะ มุ่งตรงมาที่งานทำให้คนเยอะแล้วอัตราการซื้อก็เลยสูงขึ้น นะครับแต่นี่เขาอาจจะกลัวตกขบวนด้วยไงไม่รู้ก็เลยไปขายก่อนงาน
อืมครับ
แล้วมันดันดันขายใกล้ใกล้ใกล้กับงานมากๆยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วก็มาสามสิบเอ็ดอย่างนี้ซึ่ง ก็ก็ก็แปลกนะผมว่าคุยเมื่อคืนเลี้ยงขอบคุณเขาบอกว่า ปีต่อไป ควรจะช่วยกันมองภาพรวมนะ เพราะถ้าหากว่าทุกคนไปขายกันก่อนงานก็ไม่จำเป็นต้องจัดงานเพราะสิ่งที่ผมจัดงานขึ้นมาก็เพื่อที่ให้ ผู้ประกอบการและ ลูกค้า นะเข้ามาจุดเดียวเลือกซื้อได้ทุกโครงการ แต่ถ้า ผู้ประกอบการบอกไม่ฉันขอขายก่อนงานปึ๊บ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 งานนี้มันก็จะจะไม่มีอะไรแรงไม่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 สามารถดึงยอดขายได้
สองที่สี่ห้าโอเค
ทีนี้สัดส่วนระหว่างบ้านกับคอนโดนี่ลูกค้าให้ความสนใจส่วนไหนมากกว่า
ข้าวเที่ยง
ปีนี้บ้านขายมากกว่าคอนโด แปลกนะ เราจัดครั้งแรกบ้านขายมากกว่าคอนโดไม่แปลก เพราะตอนนั้นคอนโดเกิดแค่ Attribute โครงการเดียว
เที่ยง
จัดปีที่สองคอนโดขายมากกว่าบ้าน
เมตรแปดเหรอ
เพราะว่าเกิดขึ้นมาหลายโครงการ
เมตรแปดเมตรแปด
นะครับ ทั้ง เดอะปาร์ค ทั้งพีโอนี่ ทั้งพลอม ทั้งอะไรอีกอีกหลายตัว ยอดปริมาณของคอนโดก็เลยขายมาก พอปีนี้คอนโดเยอะแยะ คอนโดทะลุ ห้าพัน กว่าห้อง ทะลุ สี่สิบ กว่าอาคาร
อืม
แต่มาขายในงานน้อยกว่าบ้าน นี่นี่เป็นปัจจัยที่ ต้องมองต่อว่า เป็นเพราะเขาไปซื้อก่อนงาน
นี่ที่สูงไปไหมอ่ะ
ไว้ก่อนแล้ว หรือว่าเป็นเพราะว่าคอนโดมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
นะ
เมตรแปด
ผมเองก็คุยกับ ผู้ออกบูธเมื่อคืนบอกว่าตอนนี้พยายามดูด้วยว่า
กี่ตรงนี้
เราโตเร็วเกินไปไหม ในขณะที่เรา เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีห้าสี่
อ่าดูแฮชแท็กดีกว่า
กับห้าห้า สองปีเราโตเกินสี่สิบอาคาร มันทะลุ ห้าพัน ห้อง มัน มันถึงจุดแล้วยังนะตอนนี้ก็ให้ให้ผู้ประกอบการไปนั่งทบทวนเองนะ แล้วก็เพราะว่าผมก็เป็นห่วงเพราะกลัวว่า ถ้าดูฐานเศรษฐกิจฉบับเมื่อวาน แสนสิริเขาบอกว่าเขาจะต้องทำยอด สามหมื่น กว่าล้าน
แต่โดยโปรเจกต์ไม่ได้โอเค
โดยการ กระจายไปสู่ภูมิภาค
บ้านสองชั้น
และบังเอิญว่าหาดใหญ่เป็น
แต่ผมว่า
เป็นโฟกัสของเขาด้วย
ตรงนี้มันสูงไป
เดิมๆไม่ไม่เคยมีนะ
อ่าครับ
อ่าผมเห็นฉบับวันที่สามสิบ
มันน่าจะอยู่ตรงนี้ข้างล่าง
เนี่ยมี
อยู่ใต้คาน
มีสารคามนะในท้องถิ่นนะมีจังหวัดอื่นๆนะจากกาญจนบุรีสารคามอะไรต่างๆ แต่ว่าของเราหาดใหญ่โผล่ด้วย ผมก็เลยเป็นห่วงไว้ว่าถ้าหากว่าแสนสิริมา
คือผมสงสัยว่าทำไมมันห่างกันเยอะปกติฝ้ากับใต้คานมันห่างแค่นี้
กระทบแน่ เพราะแสนสิริเอาดีคอนโดมาเขาจะขายถูก เวลาแสนสิริไปที่ไหนเขาจะเริ่มเปิดตัวราคาต่ำดีคอนโดนี่เป็นตัวที่
เอาแก๊ปนี้มาใส่ตรงนี้ดีกว่าผมว่า เออถ้าผมสังเกตนะผมไม่รู้เกิดเพราะอะไร
บางครั้งเปิดตัวไม่ถึงล้าน นะครับแล้วแต่พื้นที่ผมสมมติว่าโอเคละมาหาดใหญ่ดินแพงหน่อยเปิดตัวสักล้านต้น
อืม
เราเฉลี่ย
ๆนะครับ แล้วโดยแบรนด์ของแสนสิริซึ่งเป็นมหาชน เขาไปเปิดตรงไหนคนทั่วประเทศส่งเงินจองมา กับเขา สองชั่วโมงสามชั่วโมงหมดอยู่แล้ว ถ้ามาหาดใหญ่ผมก็เลยกลัวว่า ถ้าเขามาขายสามชั่วโมงหมด ไอ้ประเภทที่ขายยังไม่หมดล่ะ แล้วราคาคนที่ตั้งไว้สูงอ่ะ
อืม
อันนี้ผมผมคุยเมื่อคืนนะ เพื่อให้ผู้ออกบูธได้ได้ตระหนักและได้ได้ได้คิด
อันนี้มีแก๊ปตรงนี้อยู่
เพราะว่าไม่นั้นแล้วถ้าปรับตัวไม่ทันอสังหาเนี่ยมันมันบาดเจ็บสาหัส เพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่
อืมอืม
คือตรงนี้มันมันมันออกมาได้อยู่
แต่มันไม่ถึงกับ ล้มนะ นะณวันนี้คงคงไม่ถึงกับล้มเพราะว่า
มันก็น่าจะไม่รีบ
เศรษฐกิจมันดี ภาคใต้เรา ทุกตัวมันดีการท่องเที่ยวดีการโรงแรมดีส่งออกดี เอ่อเรื่องของค่าปลีกค่าส่งดีอสังหาริมทรัพย์ดีเรื่องของ เอ่อ ไอ้ผลิตภัณฑ์ไม้ยางพาราอะไรต่างๆคือคือทุกตัวถ้าเราดูทุกตัวนะมันมันมันยังดีอยู่ก็ไม่น่าที่จะ
คือถ้าสูงขึ้นอ่ะมันขึ้นได้ ผมว่าจริงๆขึ้นได้อยู่
เกิด เกิดวิกฤตหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมาในช่วงนี้นะ
ต้องคุยแบบละเอียด
อืมครับ
ครับ
อีกทีหนึ่งจะแก้
ถ้าดูยอดลดลงแล้วจะมีผลต่อการจัด
ตอนนี้คือตามแน่นอน
งานในปีต่อไปไหมครับ
ผมว่าต้องขึ้นอีกนะ
เมื่อคืนผมว่าประชุมกรรมการหลังจากประชุมผู้ร่วม
อย่างน้อยสองยี่สิบเจ็ดอะ
เลี้ยงขอบคุณผู้ร่วมพูดเสร็จก็มานั่งประชุมกรรมการ จัดครับปีต่อไป ปีต่อไปก็จะแก้ปัญหาไม่ให้มีการจัดซ้อน ปีต่อไปเราจัดแน่วันที่สิบสามถึงสิบหกกุมภาพันธ์จัดในช่วงวาเลนไทน์ เมื่อกี้ไปจองหอประชุมแล้ว แล้วก็ไปสร้างเงื่อนไขกับทางหอประชุมว่า ผมขอจัดช่วงนี้ใครที่มาจัดงานบ้านเหมือนกันขอให้ห่างกันอย่างน้อย ห้าถึงหก เดือน ถ้าคุณเอามาชนกันแต่ผมไม่จัดผมถอนตัว นี่บอกตรงเลยเมื่อกี้คุยกับผอ.ศิริชัย ท่านก็ท่านก็รับแล้วท่านก็บอกว่าท่านก็ให้ความสำคัญกับสมาคมท่านไม่ให้คนอื่นมามามาจัดเพราะว่ามันมันกระทบมันปีนี้แล้วมันเสียหาย
อืม ทีนี้ที่คุยกับคนไปเขาบอกว่า ถ้าเขามีบ้านอยู่แล้วเขาไม่รู้จะไปทำอะไรคือของตกแต่งอะไรยังมีน้อยอยู่
ใช่ อ่าตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆสมาคมเองก็มองตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองปีสามถามว่าเราอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่มีแบรนด์ไหม เราก็อยากได้ เอส บี มาเราก็อยากได้คอนเซปต์มาเราก็อยากได้ Index มาเราก็อยากได้แบรนด์ดังๆด้านนี้มาแต่ถามว่า ทำไมเขาไม่มาเพราะว่าแบรนด์พวกนี้มันจะผูกขาดอยู่กับร้าน
อืมครับ
เราเราก็เข้าใจนะว่าคอนเซปต์ เอส บี เนี่ยผูกขาดอยู่กับร้านไหน เมื่อเขาไม่มามันก็คือไม่มา หรือว่าแบรนด์ Index อะไรต่างๆที่การที่จะดึงเข้ามาเขาต้องดู volume การขายเขาก็บอกว่าถ้ามาจัดงานแค่สี่วันเนี่ยเขาไม่มา
อืม
อ่าโมเดิร์นฟอร์มอะไรอย่างเนี้ยเราก็ไม่ใช่ไม่ติดต่อติดต่อไปแต่ว่าเขาบอกว่าการขนของเฟอร์นิเจอร์มาจากกรุงเทพมันใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเยอะ มาแค่สี่วันนี้ก็คงไม่ไหว แล้วก็นอกนอกจากเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เรายังมองว่าความหลากหลายของสินค้าตัวอื่นด้วยนะ ที่มันที่มันคลาสสิกอ่ะ มันน้อย ผมยกตัวอย่างว่าสินค้าที่ขายดีในงานเราก็คือกล่องจดหมายนะน้องๆไปก็เห็นนะ
อืมครับ
เออตู้จดหมายแบบ พ่นทรายอ่ะนะตู้จดหมายพ่นทราย บ้านเลขที่หรือว่า งานตกแต่งเกี่ยวกับการพ่นทรายอะไรแบบนี้ขายดีจนขายไม่พอทั้งสองปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วเอามาเยอะแล้วขายหมด ปีนี้เยอะกว่าเดิมอีกหลายเท่า ก็ขายหมดตั้งแต่วันที่สองของงานวันที่สามนี่หมายความว่าจองนะ ที่จะส่งมาให้ทำไมสินค้าพวกนี้ขายดี เพราะมันมันรับได้เข้าใจไหมคนคนมันต้องการอะไรที่มัน มันไม่มีในท้องถิ่นแล้วมันดูแตกต่างมันดูดี สินค้าพวกนี้เราไม่มี
นะครับ
มีผ้าม่านราคาถูกๆอย่างนี้มัน มันโหลอ่ะขาย เหล็กดัดมุ้งลวดมันก็ปกติธรรมดาไม่จำเป็นต้องมาในงานมันก็ มันก็นั่นได้นะ
อืม
แต่ประตูยืดนี่ก็ดันขายดีนะประตู ม้วนนะเพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขาใช้กดสวิตช์แล้วก็ สามารถทำสีต่างๆได้หลากหลายสินค้าพวกนี้ขายดีเครื่องกรองน้ำอะไรบ้างพวกนี้ก็ขายดี
อืม
นะครับแต่ว่าเรายังขาดสินค้าที่มัน มันมันหลากหลายมันเป็นเป็นสากลตัวนี้มันเป็นเรื่องเรื่องยากอยู่ นะ
แล้วปีหน้าวางแผนที่จะเพิ่มไหมครับ
ปีหน้าเราตั้งใจว่าเราจะประสานกับ ซี ดี ซี ซี ดี ซี นี่คือเป็นศูนย์ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์คุณภาพแล้วเป็นอีกคลาสหนึ่งคือยกระดับ แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าเราจะ ติดต่อของที่มีระดับเฟอร์นิเจอร์ที่มีระดับ เราต้องวางแผนตั้งแต่ต้นปี จะเห็นว่าเราเสร็จงานวันที่สามวันนี้เราไปจองหอประชุมนี่แสดงเราเริ่มคิดแล้วว่า ปีหน้าเอาอย่างนี้ไม่ได้ละมันจะต้อง แก้แก้โจทย์อะไรหลายๆอย่าง ทำไงให้คนมาเดินมากขึ้นเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกฮะบอกว่าถ้าคนมีบ้านแล้วเขาไม่รู้มาเดินทำไม มาเดินก็ไม่รู้จะซื้ออะไรของที่จะซื้อ ไม่ตอบสนองของเขาอ่าอันอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่กรรมการเองก็ตระหนักตรงนี้ครับ